วันนี้เราจะมาดูวิธีการรับเจ้าปีกทอง Golden Wing กันนะครับ เจ้าตัวนี้เหมือนกับที่โกเซนติดตั้งในเซนเซย่าเลยนะครับเนี่ย เจ้าตัวนี้ติดตั้งแล้วจะเป็นปีกที่ไม่ใหญ่มากนะครับแต่มันปีกมันงอกออกมาแปลกๆนะทุกคน และการที่เราจะเข้าไปรับเจ้าปีกตัวนี้นะครับ เราจะต้องเข้าไปเล่นใน map Clicker Mining Simulator ครับ เพื่อนๆเข้า map มาแล้วคลิกคำว่า Free UGC ที่ด้านขวาบนได้เลยนะครับ เจ้าปีก Golden Wing เนี่ยจะแจกทั้งหมด 7,500 ชิ้นด้วยกันนะครับทุกคน และเงื่อนไขก็จะเป็นการสุ่มวงล้ออีกเช่นเคยครับ โดยการได้รับสิทธิ์ในการสุ่มวงล้อเนี่ยจะมาจากภารกิจ 3 รูปแบบด้วยกัน คือเราจะต้องเล่นให้ครบตามเวลาที่กำหนดนะครับ อย่างภารกิจแรกก็คือ 10 นาที แล้วเราจะต้องทำการขุดบล็อกให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดนะครับ ขั้นแรกก็คืออยู่ที่ 500 บล็อกครับ และในภารกิจที่ 3 เนี่ยเราจะต้องเปิดไข่จำนวน 200 ฟองสำหรับการขุดบล็อกนะครับ เพื่อนๆกดคำว่า Auto Mine Layer ได้เลย แล้วเราจะทำการขุดบล็อกแบบอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับการสุ่มไข่สัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถเปิดที่หน้าเหมืองได้เลย นี่ครับ กด auto เลยครับทุกคน ดูครับได้อะไรเอ่ยรอบนี้ครับ โอ้โห ได้ลิง Monkey King เมื่อเราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดที่คำว่าเคลมได้เลยครับ และทุกครั้งที่รับภารกิจเนี่ยจำนวนก็จะเพิ่มขึ้นด้วย นี่ครับ ทุกครั้งที่รับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้ผมฟาร์มมาไว้เยอะเลยครับ ไว้หมุนทีเดียว เรามีทั้งหมด 13 สิทธิ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากให้มันหมุนเร็วๆเนี่ย กดที่คำว่า skip animation ได้เลยนะครับ มาลองดูกัน อุ๊ย <laughs> ได้กระรอก อยากได้ปีก ขอปีกเถอะโอ้โหอันนี้เฉียดไปนิดนึง อุ๊ยไม่ได้ ขอปีกนิดเดียว ได้กระรอกอีกตัวแล้ว ไม่ได้ครับเหลือ50โอ้โห เกลือไปไหมเนี่ย รอบนี้ขอมั่งเหอะ ไม่เคยได้เลยสักครั้งเดียว โอ้โห สิทธิ์หมดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปฟาร์มต่อกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีได้รับปีก Golden Wing กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย